อ๋อ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พอดีมันมีวันนี้ มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เป็นท่าเปิดตัว สไตล์แชมป์พร้อมสกายวิง กับคู่หูระดับตำนาน บลูดราก้อนครับโอ้ อย่างนี้เรากดเข้าไปดูก่อนเลยนะครับ ปึ๊บเอาแป๊บครับ โอเค นี่ โอ้โห โคตรเท่ มีอะไรบ้างเนี่ย คู่หู อ๋อ เป็นคู่หูเหนือทะเลที่ส่องประกายครับ แล้วก็มี skin ระเบิด แล้วก็มีนี่คูปองนะครับ skin ปืน M79 โอเคครับผม แป๊บนึงผมจะรับเลยอันนี้ผมเติมมาครับเนี่ย ถ้าเราเติมตอนนี้เราก็ได้ตัวนี้ด้วยกระเป๋าครับ เป็นกระเป๋า เป็นกระต่ายนะ ความคุ้มข้างกำลัง แพร่กระจายครับ แล้วก็ skin สีขาวนะครับเป็นลายขาวนะก็โอเคนะครับพอได้อยู่ เราเติม499เราจะได้ตัวนี้ ถ้าเราเติม199เราจะได้เป็นกระเป๋าครับโอเคมาดูนี่กันเลยเรามาสุ่มไปตัวนี้กันเลยครับผม มา สุ่มกันเลย29เพชรครับไป ปึ๊บ ได้ไหมได้ไหมท่าไหมโอ้โห ไป49เพชรครับไป ลุย ได้อะไร89เพชรครับผมไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skin ระเบิด สุดยอดไปเลย โอเคตกลงครับผม159เพชรไปลุย มา อันนี้มาครับผม โอ้โหครับจัดไป259เพชรไปครับผม ไป ขอให้ได้ท่าเปิดตัวนะ ผมว่า359ผมว่าน่าจะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนแน่เลย ไป นะว่าละ เหมาตู้ ไปสุดท้ายแล้ว สุดยอดไปเลย โอ้โห ก็เท่นะเป็นท่าเปิดตัวหน้าล็อบบี้เวลาเข้าห้อง สวยครับสวยโอเคครับผม ชุบ ชุบ ได้อยู่ครับได้อยู่ สวยนะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แป๊บนึงครับตรงไหน หาก่อนครับ อ๋อ skin ตัวนี้ ผมต้องหาก่อน โอเคท่าทาง แป๊บนึงเสร็จ ชุบ ปึ๊บ มาดูตรงนี้ มาแล้วครับปึ๊บ โคตรเท่ ท่ามังกรด้วยสีฟ้านะครับสวยนะครับโอเคครับได้ แล้วก็ ตัวไหนมันแป๊บนึงครับ เป็นสัตว์เลี้ยงอังกฤษเนี่ย นี่ได้มาครับ ใส่ไปเลยก็โอเคนะครับสวยอยู่นะ เวลามัน เรานั่งเครื่องบินเนี่ย มันจะออกนอกตัวเครื่องครับก็ประมาณนี้เลยครับผมก็สวยดีครับ ท่าทางเปิดตัวก็ เท่มาก โอเคครับผม ก็ ประมาณนี้เลยครับ มาสุ่มให้ทุกคนดูนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม